ว่าท่านเกตุพูดแล้วเนี่ย ผมก็เลยพลอยได้ข้อคิดผมอยากจะสรุปเป็นอย่างนี้นะว่า กลุ่มเราเนี่ยเริ่มต้นที่กลุ่มโสดาโพธิสัตว์นะ เป้าหมายของเราคือเอาแนวทางของอโศกกับแนวทางของฉือจี้เนี่ย มาทำเพื่อให้มันเกิดเครือข่าย นะแต่ว่า ทำมา 4-5 ปีแล้วเนี่ยเข้านี้เป็นปีที่ 5 แล้วเนี่ย หัวใจสำคัญคือเราจะให้แต่ละคนซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดเนี่ยไปสร้างเครือข่ายของตัวเองเหมือนกับ แม้ว่าจะเริ่มต้นที่กรุงเทพโดยใช้วิธีคิดของอโศกกับของไต้หวันเนี่ย มุมของมันก็คือมีมหาวิทยาลัยแห่งที่หนึ่งคือที่กรุงเทพ แล้วเราก็จะกระจายไปซึ่งตอนเริ่มต้นเนี่ย ปีแรกๆมันมีคนเข้ามาร่วมตั้ง10กว่าคน ขยายไปตั้งหลายจังหวัด นะก็ยังมีกลุ่มย่อยๆอย่างนั้นด้วยนะ แต่ว่า แต่ละจังหวัดที่ไปเนี่ยเพื่อที่จะไปทำเป็นวิทยาเขตวิทยาเขตเชียงใหม่วิทยาเขตเชียงราย ศรีสะเกษนครสวรรค์ ภาคใต้ นะสงขลาเรา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ปรากฏว่า ความสามารถของเรา ที่จะไปโน้มน้าวหรือไปสร้างเครือข่าย ในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเครือข่ายเนี่ย มันทำไปแล้วเนี่ย คนที่ทำไปก็เหนื่อยคนที่ทำไปก็เมื่อย แล้วก็ประจวบกับเหตุปัจจัยไม่ว่าจะเป็นโควิดไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจอะไรพวกเนี้ย ถึงวันนี้เราประคับประคองมาได้ระดับหนึ่งแล้วทุกวันนี้มันเหลือแค่มีเงินเหลือแล้วเราก็ อนุมัติช่วยเด็กแค่นี้นะจริงๆแล้วตัวมหาวิทยาลัยเนี่ยมันล้มไปแล้วมันเกิดไม่ได้แล้วอ่ะ เราไม่สามารถจะสร้างคนขึ้นมา ขยายต่อได้เลย กลุ่มคนที่เคยมาร่วมกันคิดร่วมกันขยาย
ท่านคะ เหตุหลักที่สุดนะปัจจัยอ่ะเงิน แล้วก็พอดีสุขภาพด้วยแหละ
วิธีแบบนั้นเนี่ยแต่พวกเรามันไม่มีเงินเราก็ต้องใช้วิธีหนึ่งใช่ไหม แต่นี้เมื่อมันไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงเราต้องหาวิเคราะห์ว่า มันไม่ใช่ง่ายนะที่ว่าแต่ละมหาวิทยาลัยเดี๋ยวนี้แม้แต่มหาวิทยาลัยข้างนอกนะ ก็ล้มลงไปเรื่อยละมหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ประเทศจีนมันเข้ามาซื้อทั้งตึกซื้อทั้งที่เลย นะ เพราะสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำเนี่ย เราต้องยอมรับความจริงว่ามันทำไม่ได้นะแม้แต่ทีมงานของเรา ก็หายไปหมดแล้วเหลือที่อยู่ทุกวันนี้ 5-6 คนที่เราอยู่เนี่ยเรายกมือไหว้ชื่นชมกันได้เลยว่าเรายังอึดเรายังทนเรายังหันหน้ามาฟังกันและกัน แต่ดูสิอาสุพรรณนครสวรรค์ อะไรทั้งหลายที่ไม่อยากจะเอ่ยชื่อแล้วเนี่ยเขาหายไปแล้วเขาทิ้งไปแล้ว เขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว เขาจะไปหาเงินแล้วก็มาทำอะไรพวกนี้อย่างเช่นที่พวกเราคิดว่าน่าจะทำต่อเนี่ย เขาทำไม่ได้แล้วเขาก็ค่อยๆ เงียบไปนะ แล้วก็ เข็นกันมา แบกรับภาระกันมาจนถึงวันนี้ ผมเนี่ยชื่นชมนะผมไม่ได้มา หวังว่ามันจะทำอะไรไปได้ต่อหรอก ผมอยากจะสรุปให้เราฟังว่าถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้เพราะว่าคนเนี่ยมันตอนนี้มันจะถึงขั้นทำสงครามแล้วมันจะมีวิกฤตสงครามแล้วด้วยนะ ฉะนั้นอยากจะให้ภูมิใจว่าที่ทำมาได้ทุกวันนี้เนี่ย ก็ถือว่าผมเนี่ยสำเร็จแล้วนะผมสำเร็จปริญญาเอกแล้ว ผมได้ลองทำดูเอาแนวอโศกเอาแนวฉือจี้มาทำได้ถึง 4-5 ปีเนี่ยถือว่าเก่งมากแล้ว โดยมีทีมงานคนที่เห็นใจมาร่วมประชุมกันทุกเดือนเนี่ยโอ้โห อย่างโยอย่างคุณกุ้งอาเซเนี่ยไม่เคยพลาดเลย ไม่เคยขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว สุดยอดไหม นะเราร่วมมือร่วมใจกันจนมาถึงทุกวันนี้นะ แต่ตอนนี้จะให้ไปทำใหม่มันทำไม่ไหวแล้วท่านเกตุท่านจะทำยังไงท่านจะเอาคนที่ไหนมาของท่านก็เป็นหนึ่งในสาขาของวิทยาเขตโสดาโพธิสัตว์อ่ะ ท่านก็ทำของท่านได้ระดับหนึ่งอ่ะก็ชื่นชมอยู่นะ แต่มันจะไปเริ่มต้นหาเงินท่านก็ทำเป็นได้เฉพาะของท่านอ่ะใช่ป่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไม่ทิ้งอาจารย์หรอก ก็จะเฉลี่ยกันไปก็ทางนี้ก็ไม่ได้หวังว่าจะเอามาเข้ากองกลางที่หรอกก็คิดว่าเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่า เราทุกวันนี้ทำแต่กับปลาเล็กปลาน้อยนะกับแค่นักเรียนกับคนแต่ผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เขามีพลัง มากกว่าเราเนี่ยเราไม่ได้ไปถึงเขาแล้วเขาก็ไม่รู้จุดประสงค์มุ่งหมายของเรา ลักษณะนี้มันก็ไม่ต่างกับของอุดมการณ์ของอาจารย์ทำอยู่นะ เห็นไหมตอนนั้นน้ำท่วม อะไรล่ะที่หาดใหญ่พ่อครูแปงนู้นท่านเกตุกพาทั้งพ่อทั้งปวงใครต่อใครไปแจกตรงที่เนี่ยแถวโคราชน้ำท่วมแถวพี่มุงพี่ไม้นี่ก็ไปกันอยู่นะ คือเราต่างคนต่างทำแต่เราก็มีอุดมการณ์คล้ายๆกัน เพราะนั้นการทำลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ อย่างที่พวกเราได้ตั้งกันมาไว้ ทีนี้ที่จะคิดไว้เนี่ยว่าจะทำต่ออยู่แต่ทีนี้ก็อ้าวถ้าคุณเสกจะพักหรือคุณโยยังไม่พร้อมเนี่ยแต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะวางหมดนะแต่เราก็เหมือนกับอะไรล่ะ เหมือนเข้า
พักยกก่อนค่ะท่านพักยกแป๊บหนึ่ง
พักผ่อน ก่อน ให้น้ำก่อนตอนนี้ก็ให้น้ำก่อน แล้วก็ลุยต่ออีกก็จะเป็นอะไรไป
คนใหม่เข้ามาเสริมมา คือเราอยากจะดูว่าเขาจะขยายจาก1เป็น2 2เป็น4 4เป็น16ได้ยังไง นี่คือหัวใจซึ่งในยุคแรกๆที่พ่อท่านทำน่ะ มันขยายได้อย่างรวดเร็วในช่วง20ปีแรกนะ มันถึงกระโดดเข้าไปทำงานการเมืองได้ ผมเองเนี่ยก็สามารถขยายจาก1กลายเป็นกลุ่มรามบูชาธรรมจัดงานจาก1เดือนเป็นทั้งปี แล้วขยายไปงานศีรษะอโศกได้ตรงนี้คือหัวใจผมถึงบอกว่าหมอเขียวเก่งนะ หมอเขียวจากหนึ่งจนกลายเป็นกลุ่มจนกลายเป็นกลุ่มรวมๆเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าเขาระบบอยู่ตรงไหนผมเนี่ยอยากจะเรียนรู้ผมอยากจะเก่งให้ยิ่งไปกว่านี้ นะ ทำไมฝ่าฝันไม่สามารถเปลี่ยน1ฝ่าฝันให้กลายเป็น10ฝ่าฝันโยทำไมไม่เปลี่ยน1โยให้กลายเป็น10โยทำไมผมไม่สามารถเปลี่ยน1เดิมแท้ให้กลายเป็น10เดิมแท้ได้ แต่ทำไมท่านเกตุเปลี่ยนจาก1เกตุเป็น100ภิกษุณีได้ อันนี้มันน่าอิจฉามันน่าจะให้ท่านตีก้นเรา ทำไมอโศกเขาไม่ขยายทำไมเขาไม่สามารถสร้างคุณธรรมของเด็กเขาในขณะที่ผมอยู่นะผมคุยเลยนะผมสามารถสร้างเด็กของผมนะให้เป็นเด็กที่มีคุณธรรมนำหน้าทุกผู้สถานได้ ไอ้ปะเวเนี่ยไอ้ สุดฟ้ายงเนี่ยคือเด็กที่ผมสร้างมันขึ้นมานะแล้วก็ยังมีเยอะแยะไปทำไมเราไม่ให้ความสำคัญตรงนี้ทำไมเราไม่ลดตัวเราลงไปคลุกคลีกับเขาให้เกียรติชื่นชมมองบวกอยู่กับเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่ เนี่ยผมไม่มีลักษณะเป็นอัตตาเป็นตัวตนเลยนะผมไม่มีศักดินาเลย ผมอยู่กับนักศึกษาผมอยู่กับศีรษะอโศกผมอยู่กับนักเรียนน่ะ ผมอยู่กับเขาโดยที่ไม่รู้สึกว่าตัวเองสูงกว่าเขา บางคนก็เลยรักผมมา ซึ่งพวกเราทำกันอยู่นะพวกเราทำกันอยู่แต่ว่าไอ้พวกเราไม่มีคนมาต่อเติมมาเสริมอ่ะ ไม่ได้เห็นว่าอาเสกไม่ได้ขยันไม่ได้เห็นว่าโยมไม่ได้ขยันนะเห็นว่าทุกๆคนขยันกุ้งก็ขยันเอ๊ะแต่พวกเรายังไม่มีคนมาต่อมือต่อแขนของเราไป เห็นนะเห็นว่ากุ้งพยายามจะขยายไป อาฝ่าฝันพยายามโยพยายามแต่เราไม่มีมือมีไม้อะ ทำไมคนที่มาทำงานกับเราแล้วเขามองไม่เห็นเขาไม่ขยายเขาไม่ขยับออกไป มันเป็นบารมีของพ่อท่านหรือเปล่าทำไมผมทำได้ในตอนที่อยู่กับชาวโศกกลุ่มนักศึกษามาแต่พอผมออกมาทำเองคนเดียวผมทำไม่รอดเลย มันก็ทำได้แค่เนี้ย นะ ตอนอยู่ศีรษะโศกก็เหมือนกับโอ้โหผมมีบารมีแต่มาถึงวันนี้ทำไม่ได้
เราไม่มีบารมีนะเราไม่มี
ผมอธิบายอีกทีนะต่อให้ท่านเกตุพาผมไปหาทหารและผมสามารถ ติดต่อกับทหารได้ 20-30 คนนะ มันก็ไม่ได้เขามาไงมันได้แต่เงินเขามาแล้วคนที่มาทำจริงๆก็มีแค่กุ้งกับโย2คน มันต้องขยายจาก2ให้เป็น4 4ให้เป็น16มันถึงจะเป็นฉือจี้ ผมอยากให้พวกเราเห็นว่าการทำเป็นองค์กรฉือจี้เนี่ยมันยาก การที่ท่านเกตุคุมพุทธสถานหนึ่งและ ดำรงคงอยู่มาได้จน10 ปีเนี่ยมันโคตรยากเลยอ่ะมันไม่ใช่ง่ายนะ ผมเนี่ยรู้แสนรู้ผมอยู่กับคนทำงานกับคนมาเยอะ มันต้องเป็นเดอะแบกภาระค่าไฟค่าน้ำค่าอะไรต้องดูแล คนดีคนระดับเข้ามาเนี่ย เพราะตรงเนี้ย เรานึกว่าเราจะทำให้องค์กรเหล่านั้นมันเกิดได้มันเกิดไม่ได้ไง เกิดไม่ได้มันก็ ก็ไม่ได้ว่าใคร เพราะรู้ว่างานที่ทำเนี่ยมันยากมาก เราก็ไม่ได้หยุดนะ เราก็ไปทำชาติหน้าต่อก็ได้ เพราะตอนนี้มันอายุเยอะแล้วอะ คนรอบตัวเราก็อายุ70แล้วทั้งนั้นอะมันก็ทำไม่ได้ง่ายหรอก เราก็ต้องหาคนมาเป็นมือเป็นไม้เหมือนกับหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยมันต้องมีอธิการบดี มีคณบดี มีทีมงาน มีฝ่ายขับรถ มีฝ่าย ช่างเครื่องอะไรเป็นต้นเนี่ย อันเนี้ยผมเข้าใจเรื่องพวกนี้อยู่นะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าไปแค่หาเงินมาไม่ใช่ มันต้องหาคนที่คุยกับเรารู้เรื่องเหมือนกับที่เราขณะนี้6คนคุยกันรู้เรื่องอ่ะ โอ้โห มันยากแสนยากเลย ขอบคุณอีกครั้ง
อ่ะ